ถ้ามันมีคนจ้างคนอะไรที่เราจะ จัดทีมขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ไปได้ มันตอนนี้มันน่าจะขึ้นอยู่กับคนจ้างคนห้ามากกว่า สังคมเนี่ยเราต้องยัดเยียดแล้วถ้าเราจะทำให้มันอยู่ได้เนี่ยทีนี้เราจะมีแรงยัดเยียดแค่ไหน ยัดเยียดเป็นคนรู้จักสื่อต่างๆเนี่ยเราจะมีโอกาสจะได้ไปโชว์โผล่หน้าไหมเราไม่มีค่ายไม่มีอะไรไม่มีเงินไปซื้อเวลาเนี่ยมันคิดว่า ก็คงจะอนาคตมันก็คงจะ อาจจะอยู่แต่ในตำราหรือจะอยู่ในกลุ่มที่พวกเราที่รู้จัก จะแสดงกันจัดงานกันเองอะไรน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่า เอ่อเดี๋ยวนี้ขนาดลิเกเนี่ยโอ้โหมันต้องสร้างเครื่องแต่งตัวกันเป็นล้านแล้วอ่ะฉะนั้นเราจะไปสร้างให้มัน ให้มันครบสูตรเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเงินล้านเงี้ยไม่รู้ว่าจะมีใครกล้าสร้างไหมอนาคตมันก็จึงแขวนอยู่กับสังคมแล้วก็ นายจ้าง
ถ้าอย่างนั้น รู้สึกว่าเส้นทางของพวกเราน่าสิ่วน่าขวานพอสมควรให้แม่ให้กำลังใจเด็กๆรุ่นใหม่น้องๆนักศึกษาหรือไม่ก็ครูบาอาจารย์ที่ทุกคนกำลังพยายามร่วมกันรักษาสิ่งนี้ให้มันสืบไป ขอกำลังใจจาก นายแม่หน่อย
มันก็มีอยู่ว่าถ้าเรารักศิลปะชิ้นนี้เราก็คงต้องหมั่นเพียรไว้อะเรียนรู้ไว้เรื่อยๆเราก็อาจจะพยายามสร้างบทสร้างกลอนขึ้นมาเราต้องจินตนาการไว้เสมอว่าแล้วตรงไหนตรงใดที่เราจะต้องไปแสดงนี่ก็จะต้องผูกมัดหัวใจคนให้ได้กำลังใจตรงนี้มันจะต้องประกอบกับ หน้าที่การงานเราด้วยเพราะหน้าที่การงานอื่นๆเนี่ยเราก็คงจะต้องทำไว้ควบคู่กันไปแล้วก็มีอยู่ว่าสู้ๆอ่ะไม่ท้อไม่ถอยเอ่อเป็นศิลปินมันก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ถ้ามันจะสูญพันธุ์มันก็น่าจะสูญไปตั้งนานมันทำท่าจะสูญมันก็ยังไม่สูญฉะนั้นลูกๆลูกศิษย์ก็อาจจะมีเพชรน้ำหนึ่งขึ้นมาแล้วก็คนหนึ่งคนใดที่โชควาสนาพาไปมันก็จะนำทางไปเหมือนที่แม่เคยได้ผ่านมาซึ่งเขาก็ว่ามันจะขาดตอนตั้งแต่แม่เริ่มเข้ามาหัดใหม่ๆเมื่อห้าสิบปีที่แล้วแต่มันก็ไม่ขาดมันก็ยังมีแววขึ้นมาคนสองคนมันก็พากันไปนั้นก็ขอให้ลูกๆทุกคนก็จงโชคดีมีแววแล้วก็ให้ไปอยู่ในสายตาของประชาชนให้ชื่นชอบเป็นกำลังให้เราเราจะได้อยู่ได้ก็สู้ๆ
จ้า